สวัสดีครับศาสตราจารย์วัชรีศาสตราหญิงคนแรกของคณะสถาปัตย์ลาดกระบังครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตเรียกพี่หน่อยนะครับ ผมและคณะกำลังทำโครงการใบจากต้นจาก ชุมชนบางโพ8ริ้วนะครับทราบว่าพี่หน่อยเนี่ยสนใจและก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่
ก็ที่อาจารย์น้ำเต้าไปพบหมู่บ้านที่เย็บจากใช่ไหมคะที่บางปะกง
แสงเดือน
คุณครูแสงเดือนเป็นหัวหน้าชุมชน
ครับ
ก็เย็บกันในละแวกบ้านตรงนั้นไม่พอนะคะก็ไปเก็บจากชาวบ้านมานะคะแล้วก็เอา มาเป็นร้านขายอยู่ข้างบ้านแกนะคะก็มีคนมารับเอาไป
ครับ
ที่ต้นทางอาจารย์น้ำเต้าบอกว่า5 บาทขายมาแต่ค่าน้ำมันรถอ่ะมันแพงกว่าอะไรทั้งหมดมาถึงที่ขายตามร้านในเมืองเนี่ย15 บาท คือมันเป็นของพื้นถิ่น แล้วจะทำให้เข้ากับสมัยใหม่เนี่ย จะทำยังไงได้
ครับ
แต่ เท่าที่ดูเนี่ย สมัยนี้ก็มีการแบบว่าข้างฝาอยู่ดีๆก็ไปขูดมันออกแล้วก็แกล้งทำให้มันเป็น อิฐมอนผุ
ครับครับ
พังๆใช่ไหมคะถ้าเขาเอาไป apply เป็นฝา อาคารสักแผงหนึ่งตับจากเนี่ยที่เขาเย็บมาเนี่ย
ครับ
นะฮะ ถ้าจะไป decorate
ครับ
ก็ต้องเข้าใจ pattern ของการมุงหลังคาอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
นี่เด็กที่เรียนของเรานี่ถูกเย็บจากนะครับกับครู เย็บจากกับครูครูท่าน
ครับ
เราถ้าตอน วางได้แล้วค่ะ
ครับ
ตอนปกติก็ไปเรียนที่ป่าจากเลยนะครับแล้วตอนนี้ไม่ปกติมหาลัยไม่ให้เอาเด็กไป
ครับ
ต้องเอารถไปรับครูมานะครับ
อืม
ครูท่านก็มาสอนที่ shop เนี่ยนะคะ
ครับ
เด็กๆนี่ไม่น่าเชื่อเลยว่า มันก็เย็บได้ดีนะอันแรกอาจจะลวนๆนะคะ ให้ทำ 2-3 อันฮะ เรียบขึ้นมาครูชมก็ให้เต็ม10ต้องมีการให้คะแนนนะคะใครมันแกล้งเย็บโละเละอะไรเนี้ยก็ไม่ได้เย็บใหม่นะครับอยากได้10หรือเปล่าเขาก็เย็บกันก็
ครับ
แสดงว่ารุ่นใหม่ก็ใช้การได้นะครับทีนี้ยังมีอย่างอื่นแต่ถ้าเป็น
ครับ
architecture เนี่ยถ้าอาจารย์น้ำเต้าบอกว่า
คือ
จุดเด่น
พี่ หน่อยครับเท่าที่พวกเราลงไปสำรวจข้อมูล นะครับตามที่พี่หน่อยก็ได้ศึกษาก็คือว่าไอ้ตัวต้นเนี่ยปลวกไม่กินมอดไม่กิน นะครับ
วิศวกรบอกปลวกไม่กิน
ผมได้คุยกับทางสถาปนิกที่เป็นรุ่นน้องลาดกระบังนะครับน้องวัยก็ทำเรื่องงานตกแต่งเขาบอกว่าถ้าไม้ที่มอดไม่กินปลวกไม่กินเนี่ย เป็นวัสดุที่หายาก ถ้าเราสามารถดัดแปลงมาทำเป็นวัสดุนี้ได้ก็จะเป็นวัสดุที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง รวมทั้งการเอาใบจากเนี่ยมาทำให้มันมีคุณค่ามีลวดลายมีความสวยงามขึ้น พี่หน่อยครับบ้านเราประเทศเราเรื่องหนึ่งที่เรา เวลาเราทำอะไรเราจะเริ่มจากในเมืองไปชนบท แต่วันนี้เนี่ยเรากำลังไปเดินไปสู่ชุมชนที่ตำบลหนึ่ง เราไปเห็น เรื่องของชาวบ้าน แล้วเราเอาความรู้เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมไปเติมให้เขาเราจะทำต้นแบบอันนี้ขึ้นมานะครับให้เป็นต้นแบบของกับประเทศเราและก็ของสถาบันเราด้วยเพื่อเกิดแรงบันดาลใจนะครับให้กับรุ่นพี่รุ่นน้องของลาดกระบัง
สู่ชุมชนใช่ไหมคะ เป็น
ได้เห็นการรวมผนึกกำลังกันครับ
แต่เนี้ยนึกพอพูดปุ๊บถ้าจะ worldwide กว่านี้นะครับ ไอ้ วัสดุเนี้ยมันเป็นของภาคกลาง กับชุมชนที่อยู่ริมน้ำที่มีน้ำเค็มน้ำกร่อยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แต่ในแต่ละภูมิภาคนะคะ มันไม่ได้ใช้ใบจากกันทุกคน ภาคเหนือเขาก็มีตองตึง
ครับ
นะครับที่ภาคใต้เนี่ยของอาจารย์เนี่ยมันมีต้นค้อค่ะอาจารย์เอามาปลูกไว้ที่หลังตึกนะครับ ต้นค้อมันจะใบเหมือนใบตาล เขาก็ใช้
ครับ
เอา
ครับ
มามุงเหมือนกันเพราะนั้น เราโครงการเรา extend ไปได้แล้วว่ามันมีวัสดุที่ ใช้มุงหลังคาเหมือนกันก็มีคุณสมบัติเหมือนกันก็น่าจะ worldwide ไปอีกได้หลาย
เราทำต้นแบบเรามารวมกำลังกันก่อน เอาสักหนึ่งอัน
หนึ่งแบบเอาจากก่อนนะคะ
ไปที่ชุมชน ครับที่ชุมชนหนึ่งทำเป็นต้นแบบ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าทุกคนเห็นโมเดลนี้แล้วเนี่ยว่าการที่เรามา
เดี๋ยวค่อยๆไป
หาจุดร่วมกันนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราหาได้เลยครับในลาดกระบัง จากความร่วมมือความรัก บ้านเมืองรักสถาบันมาผนึกกำลังรวมกันสร้างสรรค์ประเทศเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับ
ยินดีค่ะยินดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่หน่อยครับวันนี้ครับขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ